สวัสดีครับคุณผู้ชม KTFC'TV ครับ ขอพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สนามกีฬาจังหวัดกาญจนบุรีครับ ติดตามไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพ สองพันสิบหก ครับ อัศวินดาบม้ากรุงธนบุรี เอฟ ซี ครับวันนี้บุกมาเยือนค้างคาวมหากาฬเมืองกาญจน์ยูไนเต็ด สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงครับของทีมกรุงธนบุรี เอฟ ซี ชัยพัฒน์รัตนธนังพงศ์ครับกัปตันทีมของพวกเราครับผู้ตัดสินทำหน้าที่โดยคุณรอฟิกนิ่มเจริญ ผู้ตัดสินใช้ความพร้อมครับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับพบกรุงธนบุรี เอฟ ซี แล้วก็ให้สัญญาณนกหวีดเริ่มการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเป็นทางด้านของกรุงธนบุรี เอฟ ซี ครับทีมเยือนครับได้โอกาสบุกจากขวาไปซ้าย ชัยพัฒน์ครับมาที่สุวัฒน์สุวัฒน์จ่ายมาโอบาร่าผ่านมาถึงอาลีอาลีมาทางซ้ายมีมาสะ มาสายะเปิดมาทางเสาไกลครับจตุชัยวิ่งมายิงด้วยขวาลูกนี้ก็ยัง ไม่ผ่านมือของผู้รักษาประตูเจ้าบ้านครับจากการยิงครั้งแรกของจตุชัยทองบุตร ตั้งเตะของเมืองกาญจน์วิ่งหลอกไปแล้วเปิดมาลูกนี้ได้มงจอจอก็ข้ามคานออกไปไกลเลยครับ โอ้ได้เทคขึ้นมงคนเดียวครับแต่ว่ายังไม่เข้าจตุชัย แต่งแล้วจ่ายมาให้มาสายะครับทางซ้ายสุวัฒน์เติมมาแล้ว จ่ายมาทางซ้ายครับ ตัดเข้าในแล้วยิงด้วยขวาลูกนี้ก็โหหลุดกรอบออกไปครับลูกยิง ด้วยเท้าขวาจากแบ็กซ้ายครับสุวัฒน์กันทโล เมืองกาญจน์สกัดมาด้านหน้าบอลข้ามศีรษะแล้วถึงผู้เล่นริมเส้นจ่ายเข้ามาด้านในจับหนึ่งจังหวะแล้วยิงเข้าไปฉลับกรุงธนบุรีออกหลังไปครับ โอ้โหภาวิทย์ดวงแก้วครับช่วยชีวิตกรุงธนบุรีเอาไว้ เมืองกาญจน์มาอีกแล้วลูกตั้งเตะ มงสกัดมาเข้าทางแล้วยิงไกลลูกนี้โอ้โหสวยงามจริงๆครับ โอ้โหเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านครับได้ลูกขึ้นนำครับดูภาพช้า โหลูกนี้ไซก้อยย้อยๆครับข้ามศีรษะ สุรยุทธ์ครับปัดไม่ถึงครับโอ้โห ออกนำมาเลยครับเจ้าบ้านเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับฟุตบอลโตโยต้าลีกครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหขึ้นนำ ไปแล้วแล้วเมืองกาญจน์ครับ จะบุกเตะมาด้านหน้าครับเกมสวนกลับ ตรงกลางมีอยู่ครับ แต่งเข้าในแล้วได้คลอสโอ้โหข้ามศีรษะวุฒิพงศ์แล้วยิงด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหสองศูนย์ครับแม่ ได้ประตูต่อเนื่องอย่างรวดเร็วเลยครับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ด ดูภาพช้าครับเนี่ยบอลข้ามศีรษะวุฒิพงษ์มาครับจากจังหวะสวนกลับ แล้วก็ตะบันด้วยอีซ้ายเข้าไปเลยครับโอ้โหขึ้นนำไปอีกแล้วครับ ทิ้งห่างกรุงธนบุรี เอฟ ซี ครับถึงสองประตูครับ
เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดขึ้นนำนะครับสองประตูต่อศูนย์ครับ
โอ้โหแฟนคลับเจ้าบ้านก็ดีใจกันใหญ่เลยครับทีมรักของตนขึ้นนำครับถึงสองลูก เอกพลทุ่มมามาสะ สุวัฒน์ได้คลอสมาถึงโอปร่าตอกส้นลูกนี้ก็ยังติดเซฟครับโอ้โห ยังไม่ได้ประตูทวงคืนครับกรุงธนบุรี แล้วมาต่อบอลอยู่ที่อาลีจ่ายกลับหลังมาที่จตุชัยแต่งเข้าขวาแล้วยิงก็ไปติดแนวรับครับ แล้วยกมาอีกทีหนึ่งอาลีดึงบอลลง แล้วซัดลูกนี้ก็ยังติดเซฟแล้วโอภาร่ายิงโอ้โหก็ด้วยซ้าย โอ้ยิงแรงแต่ออกไปไกลเลยครับลูกนี้ของโอปาร่าคิงส์ลีย์ครับ ชุดใหญ่ของกรุงธนบุรี เอฟ ซี ครับจังหวะสักครู่ครับ ทุ่มมาลูกนี้แล้วผู้ตัดสินครับ รอฟิกก็เป่าด้วยเวลาการแข่งขันครับ สี่สิบห้านาทีแรกครับเป็นเจ้าบ้านเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับขึ้นนำกรุงธนบุรี เอฟ ซี ทีมเยือนถึงสองประตูต่อศูนย์ครับ
กาญจนบุรีครับ
ยังมีอีกสี่สิบห้านาทีหลังครับให้ได้ลุ้นกันต่อสำหรับบอลถ้วยรายการนี้จตุชัยเล่นสั้นมาครับ อยู่ที่สุวัฒน์สุวัฒน์ได้คลอสเข้ามาจังหวะนี้เลยมาถึงมาซายะยังไม่ออก มาซายะไหลกลับหลังมาให้ชัยพัฒน์ได้เปิดลูกนี้เราเอาแล้วโอ้โหมงสกัดผิดเหลี่ยมครับแนวรับทีมเจ้าบ้าน ดูภาพช้าครับ ชัยพัฒน์ครับ เปิดไม่จับแต่ว่า เป็นแนวรับของทีมเจ้าบ้านครับ สกัดพลาดทำเข้าประตูตัวเองครับโอ้โหทำให้กรุงธนบุรี เอฟ ซี ครับ ตีตื้นขึ้นมาเป็นสองประตูต่อหนึ่งแล้วครับ ในระยะเวลา ต้นของครึ่งหลังเท่านั้น ชัยพัฒน์แย่งได้ครับ ตัดสินใจเปิดมาทางซ้ายถึงโอเปร่า โอเปร่าแต่งเข้าในหลบไปหนึ่งแล้วยิงด้วยขวาเข้าไปฉลบอีกแล้วครับแม่ โอ้โหเกมรับของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับทำได้ดีทีเดียวครับสำหรับ จังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับช่วยกันรับได้ดีอาลีวิ่งมาเขาอกเอาบอลลง มาสยะ ใช้ทักษะส่วนตัวหลบมาได้ครับ แล้วยังแข็งอยู่จ่ายคืนหลังมาให้ชัยพัฒน์ ชัยพัฒน์วางมาทางขวาเอกพลสปีดมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเบาไปแล้วก็ไปติดของ เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับติดผู้เล่นแนวรับ โอ้เอกพลโฉบมาดีแล้วครับแต่ว่ายัง ยิงช้าไปนิดนึงครับแม่ จตุชัยทองบุตร เปิดด้วยซ้ายมาถึงอาลีครับ แล้วโอ้โหลูกนี้เป็นการสกัดครับแม่ ทำไมสกัดก็อาลีก็มีโอกาสได้สับไก่ครับ คอร์เนอร์ของกรุงธนบุรีจตุชัยเปิดเข้ามามงสกัดออกมาได้ ชัยพัฒน์ครับตามมาเก็บบอล ได้เปิดเข้ามาอีกถึงโอปร่าแล้วยิงจ่อๆลูกนี้ก็ยังติดเซฟครับแม่ เป็นแนวรับช่วยกันเซฟไว้ได้ครับของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ด มาสยะได้บุกขึ้นมา เล่นลูกซนมาที่เอกพลเอกพลมาที่ชัยพัฒน์ ชัยพัฒน์จ่ายอาลีชิงไม่จับบอลถึงโอปร่ายังยิงไม่ได้แต่งออกนอกแล้วแต่งแล้วเข้าซ้ายหยอดมาลูกนี้อาลีโอ้โห ตีเสมอครับสองประตูต่อสองครับโอ้โหลูกนี้ โอปร่าอาลีครับช่วยกันครับเนี่ยโอปร่าครับแต่งหลบแล้ว ชิปเบาๆด้วยซ้ายบอลย้อยถึงศีรษะอาลีครับก็ ทำประตูตีเสมอให้กับทีมกรุงธนบุรีเอฟซีทีมเยือนครับ
สำหรับผู้ทำประตูให้สำหรับทางด้านสโมสรกรุงธนบุรีเอฟซี
ได้ลุ้นกันต่อครับในช่วงเวลาที่เหลือครับสำหรับแฟนคลับทีมเยือนครับ
หมายเลขเก้า โบอาใจดีอารี
สองประตูต่อสองครับ กรุงธนบุรีครับบุกหนักจนได้ประตูตีเสมอครับเมืองกาญจน์จะขอทำประตูขึ้นนำบ้างครับจ่ายกลับหลังมา แล้วเปิดจังหวะเดียวมงสกัดไปได้ครับสาหนัทแล้วยังไม่พ้นเขตอันตรายมาถึงเมืองกาญจน์แล้วยิงด้วยซ้ายติดหน้าขาแล้วก็ออกหลังไปครับ โอ้โอกาสบุก ที่ได้จบสกอร์ครับของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ด บุธิพงศ์ครับเล่นฟรีคิกเร็วมาที่มาซายะ มาซายะตัดเข้าในแต่อีกหนึ่งแต่อีกหนึ่งแล้วเปิดด้วยซ้ายถึงโอเปร่าลูกนี้ไม่ล้ำหน้าก็เข้าไปเลยครับโอ้โห กรุงธนบุรีครับแซงนำครับสามลูกติดครับดูภาพช้าครับ มาซายะคันโนะครับ หลบมาได้แล้วเหยาะมาให้โอปาร่าคิงส์ลี่ครับโอ้โหทำประตูครับขึ้นนำครับสองประตูต่อสาม
สำหรับผู้ทำประตูให้
โอ้โหทั้งสตาฟทั้งเล่นสำรองครับก็
สโมสรกรุงธนบุรีเอฟซี
ดีใจกันสุดเสียงครับสำหรับกรุงธนบุรีเอฟซีทีมเยือน
หมายเลขแปดโอปาร่าคิงลี่
ถ้าจบสกอร์นี้ครับกรุงธนบุรี เอฟ ซี ครับจะเข้ารอบ หกสิบสี่ ทีมสุดท้ายครับในฟุตบอลถ้วย อ้าวแล้วเปิดมาไม่ดีครับเมืองกาญจน์ จตุชัยมาทางซ้ายที่อาลี อาลีดวลอยู่กับแนวรับครับ จ่ายเข้าในที่จตุชัยจตุชัยมีผู้เล่นสองคนรุมแล้วแหวกมาดื้อๆครับ แล้วยังไม่ยิงจ่ายมาให้เอกพลยิงลูกนี้โอ้โหข้ามคานเสาไกลไปครับ โอ้โอกาสอีกหนึ่งครั้งของเอกพลนามุนตรีครับยังสังหารไม่เข้าครับแม่ ยังทะลวงตะข่ายไม่ได้ครับมาสยะมงมา ถึงเมืองกาญจน์แล้วเตะสกัดมายังอยู่ที่มาสยะ เปิดมาทางซ้ายโอเปร่าไว้ปั๊มบอลมาได้ สับขาแล้วแตะหลบไปเปิดมาทางเสาไกลแล้วโอ้โหเอกพลจังหวะนี้ แม่มันชาร์จโดนแล้วครับแต่ว่าชาร์จไม่เข้าครับแม่ ต้องปรับโฟกัสอีกหน่อยครับเอกพลนามนตรี ปกติเจ้าตัวนั้นใส่แพนนะครับใส่ไนกี้อาจจะยิงยากไปหน่อย เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดได้บุกมาบ้างจากลูกครอสมาทางซ้ายครับ ผู้เล่นเติมมาอ้าวแล้วเอกพลตัดบอลได้แตะลูกนี้หลบไปได้สวยครับ แล้วแตะลูกนี้อีกก็ยังหลบไปอีกหนึ่งไม่ล้มครับยังแข็งแรงครับเอกพลมีวุฒิพงศ์อยู่ข้างในครับแล้วเปิดมาเสาไกลถึงอาลีอาลียิงด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โห จังหวะสวนกลับของกรุงธนบุรี เอฟ ซี ครับโดยเอกพลนั้นน่ากลัวจริงๆครับความแข็งแรงกับความเร็วครับแล้วเปิดใส่พานมาให้อาลีแต่ว่าอาลีปิดจ็อบไม่ได้ครับแม่โอ้โห น่าเสียดายครับกรุงธนบุรี เอฟ ซี บอลมาอยู่ที่สุวัฒน์จ่ายมาที่มาซายะ มาซายะขึ้นทางซ้ายครับที่เอกพล เอกพลสับสับหลอกแล้วยิงไกลลูกนี้ก็ยังไม่ได้ครับโอ้โหประตูของเอกพลก็ยังไม่มาสักทีครับแม่ประตูของเอกพลนามมนตรีในเกมนี้ครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน เก้าสิบ นาทีครับโอ้โหกรุงธนบุรี เอฟ ซี ครับหลังจากโดนนำไปสองประตูต่อศูนย์ครับสามารถพลิกแซงกลับมาชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อสามครับผม เป็นเกมที่บีบหัวใจทั้งทีมเจ้าบ้านแล้วก็ บีบหัวใจแฟนคลับทีมเยือนครับที่ตามมาถึงสนามกลีบบัวครับจบเกมครับโตโยต้าลีกคัพ สองพันสิบหก ครับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดสองกรุงธนบุรี เอฟ ซี สาม ขอบคุณครับแฟนคลับพันธุ์แท้ทีมกรุงธนบุรี เอฟ ซี ครับที่ ตามมาเชียร์จากกรุงเทพจากฝั่งธนเลยครับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับที่มาด้วยความเต็มใจครับหรือว่าแฟนคลับที่ลางานหยุดมาครับผมต้องขอบคุณจริงๆครับ ก็สำหรับวันนี้ครับทีมงานทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันได้ใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ภูมิใจนะครับภูมิใจในตัวนักกีฬาคือเรื่องผลการแข่งขันเนี่ยผมก็บอกกับนักกีฬาแล้วคือถ้าแพ้ก็ขอให้แพ้ด้วยเกมของเราถ้าชนะก็ขอให้ชนะด้วยเกมของเรานะครับทุกคนต่อสู้กับความกดดัน ต่อสู้กับอะไรหลายสิ่งหลายอย่างจนเขากลับมาได้นะครับก็สิ่งที่อยากจะพูดก็คือภูมิใจในตัวนักกีฬาเหล่านี้ทุกคนผมไม่พูดอะไรเลยนะครับ ผมพูดถ้าเราแพ้ด้วยเกมของเราก็คือแพ้สิบศูนย์ ยี่สิบศูนย์ก็ขอให้แพ้นะครับแต่ถ้าเรากลับมาได้เราก็ต้องกลับมาด้วยเกมของเรา คือลึกๆอะผมมั่นใจในตัวพวกเขานะ ผมว่ายังไงยังไงพวกเขาก็ต้องกลับมาได้นะครับแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่และด้วยวิธีอะไรแต่ว่าผมเชื่อในตัวพวกเขาเต็มที่ครับ อยากให้มานะครับคือ ทีมเราเนี่ยผมว่าเราไม่ได้เล่นฟุตบอลอย่างเดียวนะครับเราให้แรงบันดาลใจกับคนที่มาดูด้วย นะครับผมไม่ต้องการสร้างทีมที่ลงมาแล้วเตะ ลงมาแล้วนอนลงมาแล้วทำทุกอย่างเพื่อจะชนะนะครับแล้วก็นักกีฬาเราพิสูจน์ให้เห็นแล้วสองเกมนะครับเราเล่นฟุตบอลจริงๆนะครับขอเชิญชวน แฟนบอลนะครับถ้าอยากดูฟุตบอลจริงๆเล่นฟุตบอลด้วยสปิริตจริงๆมาดูกรุงธนบุรีครับ
I told her to drink up. Selector play the song that I asked for. If you wanna link up, you can meet me on the dance floor. fifty Cent can't dance like me. Soulja Boy can't dance like me. Michael Jackson can't dance like me. No. So c- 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 count with me. One glass of champagne for me. Two glass of champagne for you.